บางทีกับข้าวถ้าเรา บางทีกับข้าวถ้าเราเย็นมื้อค่ำ ก็จะทำให้ลูกๆค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเวลา ที่แม่พิมพ์กินข้าวนะคะ สวัสดีนะคะ บางทีก่อนจะนำไปลวกแม่พิมพ์จะลอก ก่อนนะคะมื้อเย็น มื้อค่ำ ก็จะทำให้ลูกๆค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเวลา ที่แม่พิมพ์กินข้าวนะคะ เวลาเรา แก่ตัวมามากกว่านี้เราจะลำบากนะคะ เราต้องกินอะไรที่ เรา ต้องควรระมัดกินแล้วก็จะกรอบค่ะเพื่อนๆ ระวัง หลีกเลี่ยงของมันของทอดค่ะเพื่อนๆ เข้าตู้เย็นไว้ แล้วเราก็ อยากกินเราก็เอาออกมา กินถั่วพูกรอบๆค่ะ เราล้างเสร็จใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ใส่กล่องค่ะ สวัสดีนะคะ ว่ากลางคืนแม่พิมพ์จะไม่ง่วงนอนค่ะ ช่วงนี้ กินกับ นี่ก็กินข้าวไปด้วยกินกาแฟตามไปด้วยค่ะเพื่อนๆแก้วเมื่อกี้ก็คือกาแฟนะคะเป็นกาแฟเย็น นึกอยากกินอะไรก็ทำไปค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์เน้นผักค่ะ บางทีกับข้าวถ้าเรา ไม่ได้ซื้อมะเขือมาไว้นะคะปกติมะเขือแม่พิมพ์ก็ชอบกินค่ะ กินบางทีเราแกงใส่ผักแล้วเรายังต้องกินพริกค่ะ สวัสดีนะคะ รสตำแตงนะคะ กินข้าวตำแตงกับน้ำพริกผักลวก แค่นี้ก็ นึกอยากกินอะไรก็ทำไปค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์เน้นผักค่ะ กวางตุ้งดอกกินลำต้นอร่อยนะคะหวาน บาง กินถั่วพูกรอบๆค่ะ เราล้างเสร็จใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ใส่กล่องว่าอร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะแม่พิมพ์ก็ขอจบคลิปบางทีก่อนจะนำไปลวกแม่พิมพ์จะลอก ก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคนจ๋ามากินข้าวกับแม่พิมพ์ค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น ถ้าวันไหนแม่พิมพ์ไม่ได้กิน3 ทุ่มแม่พิมพ์ก็หลับแล้วค่ะ กินบางทีเราแกงใส่ผักแล้วเรายังต้องกินพริกค่ะ ถั่วพูล้างเสร็จใส่ตู้เย็นไว้ กรอบค่ะ นี้ก็ไม่มีอะไรค่ะน้ำพริกถ้วยเก่าค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็จะกินกับถั่วพูสดๆค่ะนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะน้ำพริกถ้วยเก่าค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็จะกินกับถั่วพูสดๆคั่นกับ นี่ก็กินข้าวไปด้วยกินกาแฟตามไปด้วยค่ะเพื่อนๆแก้วเมื่อกี้ก็คือกาแฟนะคะเป็นกาแฟเย็น เพื่อนๆทุกคนจ๋ามากินข้าวกับแม่พิมพ์ค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น ค่ะ สวัสดีนะคะ ลำต้นจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เส้นใย ลอกออกก่อนค่ะตรงที่แข็งๆเราลอก ยังต้องกินผักสดตามไปอีกด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราเคยกินอาหารรสจัดเดี๋ยวมันต้องมีผักใช่ไหมคะ เราไม่พิมพ์ เพื่อนๆทุกคนจ๋ามากินข้าวกับแม่พิมพ์ค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น ว่ากลางคืนแม่พิมพ์จะไม่ง่วงนอนค่ะ ช่วงนี้ กินอะไรก็ขอให้มีผักบางทีกินแกงก็ต้องมีผักนะคะ เข้าตู้เย็นไว้ แล้วเราก็ อยากกินเราก็เอาออกมาค่ะ ถั่วพูล้างเสร็จใส่ตู้เย็นไว้ กรอบค่ะแม่พิมพ์ต้อง ไปเยี่ยมเพื่อนๆหลายคนแม่พิมพ์ก็เลยต้องกินกาแฟ เพื่อไม่ให้ง่วงไวค่ะเพื่อนๆ บางทีกับข้าวถ้าเรา ตำพริกแห้งใส่มะขามเปียกด้วย มันจะเพิ่มความหอมของมะขามเปียกนะคะใส่แทนมะนาวค่ะ นึกอยากกินอะไรก็ทำไปค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์เน้นผักค่ะ มื้อเดียวกันค่ะ กินข้าวก็จะกินเวลานี้นะคะ มื้อ ไม่ได้ซื้อมะเขือมาไว้นะคะปกติมะเขือแม่พิมพ์ก็ชอบกินค่ะ ไม่ได้ซื้อมะเขือมาไว้นะคะปกติมะเขือแม่พิมพ์ก็ชอบกินค่ะ กินกับ นี่ก็กินข้าวไปด้วยกินกาแฟตามไปด้วยค่ะเพื่อนๆแก้วเมื่อกี้ก็คือกาแฟนะคะเป็นกาแฟเย็น นึกอยากกินอะไรก็ทำไปค่ะเพื่อนๆ แม่พิมพ์เน้นผักค่ะ กินอะไรก็ขอให้มีผักบางทีกินแกงก็ต้องมีผักนะคะ ระวัง หลีกเลี่ยงของมันของทอดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถั่วพูล้างเสร็จใส่ตู้เย็นไว้ กรอบค่ะถ้าวันไหนแม่พิมพ์ไม่ได้กิน3 ทุ่มแม่พิมพ์ก็หลับแล้วค่ะ ระวัง หลีกเลี่ยงของมันของทอดค่ะเพื่อนๆ ลอกออกแล้วเราก็ไปลวกแล้วมันจะหวานอร่อยนะคะ คะน้าค่ะผักคะน้าก็ลวกอร่อยนะคะ ระวัง หลีกเลี่ยงของมันของทอดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ ยังต้องกินผักสดตามไปอีกด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราเคยกินอาหารรสจัดเดี๋ยวมันต้องมีผักใช่ไหมคะ เราไม่พิมพ์ก็กินแล้วก็จะกรอบค่ะเพื่อนๆ ลำต้นจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เส้นใย ลอกออกก่อนค่ะตรงที่แข็งๆเราลอกระวัง หลีกเลี่ยงของมันของทอดค่ะเพื่อนๆ บางทีก่อนจะนำไปลวกแม่พิมจะลอก ก่อนนะคะก็เคยชินก็เลยชอบกินผักค่ะเพื่อนๆแกงส้มใส่ผักก็ต้องมีผักสดอีก เพื่อนๆทุกคนจ๋ามากินข้าวกับแม่พิมพ์ค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น ค่ะ ถั่วพูล้างเสร็จใส่ตู้เย็นไว้ กรอบค่ะ เพื่อนๆทุกคนจ๋ามากินข้าวกับแม่พิมพ์ค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น กินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว10 บาทถุงหนึ่ง แม่พิมพ์กินไม่หมดนะคะเพื่อนๆอันนี้